ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตนะครับการตั้งขาตั้งคู่รถมอเตอร์ไซค์อย่างถูกวิธีนะครับ ว่าทำยังไงเพราะว่า บางคน คุณสุภาพสตรีตัวเล็กๆนะครับ หรือว่าเด็กๆนะครับเพิ่งหัดขี่รถบางครั้งจะตั้งขาตั้งคู่เพื่อล้างรถหรือเพื่อทำการบริการทำการ ตรวจเช็คอะไรต่างๆเนี่ยดูมันจะยุ่งยากมันจะหนักเหลือเกินเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับจากประสบการณ์ ผมทำงานเป็นช่างนะครับตั้งแต่ปี 2527 ก็ผ่านการอบรมมาอะไรมานะครับก็มีเทคนิคที่ ค่อนข้างจะถูกต้องตามหลักของเขาเพราะว่าทางศูนย์ของ AP Honda ก็เรียกไปอบรมมานะครับก็เป็นเทคนิคที่ถูกต้อง 100% นะครับ ก็ ดูที่ คันเหยียบขาตั้งก่อนนะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ เขาออกแบบมาให้เป็น ระบบคานดีดคานงัดอยู่แล้วนะครับอันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราเอาไว้เหยียบได้นะครับเหยียบ ลงไปด้วยน้ำหนักของตัวเราเลย ไม่ต้องกลัวมันหักนะครับเพราะว่าเขาดามมาดีแล้วตรงนี้เขาดามมาหมดแล้วนี่นะครับ จุดนี้ถือเป็นจุดที่ช่วยเสริมความแข็งแรงด้วย คือเขาใส่ไอ้ลูกยางกันกระแทกไว้นะครับแต่ว่าก็ช่วยเสริมความแข็งแรงด้วย นะครับ อันนี้เป็นระบบคานดีดคานงัดนะครับเมื่อเรางัดตัวนี้ ขาตัวนี้ก็จะดีดรถขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ หลักการของมันเป็นอย่างนี้นะครับ สมัยผมทำงานอยู่นี่ เวลาลูกค้าเอารถเข้ามาซ่อม ผมรับรถมาก็ ตั้งปุ๊บ ลูกค้าเห็นก็ บางคนเขาก็จะอย่างคนสนิทกันเขาก็จะบอกโอ้ช่างนี่แข็งแรงจังเลย ผมตัวใหญ่กว่าช่างตั้งเยอะยังยกรถแทบไม่ขึ้นเลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็บอกว่าโอ้ผมไม่ได้ แข็งแรงอะไรหรอกครับแต่ว่ามันมีเทคนิคของมัน เขาก็ถามต่อว่ามันเป็นยังไงผมก็อธิบายอย่างนี้แหละครับนะครับ มันเป็นระบบคานดีดคานงัดนะครับรถทุกรุ่นทุกคันนะครับจะเป็นอย่างนี้เขาทำมาแข็งแรงนะครับไม่ต้องกลัวหักเหยียบได้เลยตรงนี้เป็นจุดเหยียบนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการตั้งให้ดูไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะครับ ถึงขนาด1,000 กว่าซีซีนะครับ เราเหยียบขึ้นไปเลยครับไม่ต้องกลัวรถจะล้มไปฝั่งนู้น เพราะว่า มันเป็นแขนแรงมาฝั่งนี้อยู่แล้ว จุดศูนย์ถ่วงจะมาอยู่ฝั่งนี้แล้วไม่ต้องกลัวรถจะไปฝั่งนู้นนะครับมาก็จะมาหาตัวเราอย่างเดียวนะครับ เหยียบแบบนี้ น้ำหนักตัวขึ้นไปครับปึ๊บ ไม่ได้ออกแรงเลย ครับเดี๋ยวดูรถ150ซี อันนี้125ซีซี เดี๋ยวดูรถ150ซีซีครับก็ใช้หลักการเดียวกันง่ายๆครับ นี่นะครับ นี่เป็นวิธีที่ทางศูนย์นะครับ อบรมมาอย่างนี้นะครับ คือขาตัวนี้เนี่ยมันเป็น เขาออกแบบมาให้เราเหยียบอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวมันหักนะครับเขาดามมาหมดแล้วเขาดามมาจุดนี้มาหมดแล้วไม่ต้องกลัวหัก เหยียบขึ้นไปเลยครับเหยียบขึ้นไป นะครับง่ายๆไม่ได้ออกแรงเลย ครับ กดลงไป ครับใช้น้ำหนักเท้าน้ำหนักตัวเรากดลงไปนี่เลยไม่ต้องกลัวมันจะล้ม ไม่ต้องกลัวล้มไปฝั่งนู้นนะครับเพราะว่า แขนตัวนี้มันยาวมาฝั่งนี้โมเมนต์ไอ้จุดศูนย์ถ่วงมันจะมาอยู่ฝั่งนี้แล้วไม่ต้องกลัวมันจะไปนู่นนะครับเหยียบไปแค่นี้เองก็อยู่แล้ว แล้วเราก็ใช้น้ำหนักตัวขึ้นมาเลย นะครับง่ายๆไม่ต้องออกแรง คุณสุภาพสตรีหรือว่าเด็กๆน้องๆไปโรงเรียนนะครับสามารถใช้ได้เทคนิคนี้นะครับจะได้กับรถรุ่นทุกขนาด CC นะครับที่มีขาตั้งเขาจะออกแบบมาอย่างนี้หมด ครับ นะครับง่ายๆ เราใช้น้ำหนักตัวกดไว้เลยกดลงที่เท้าขวานะครับ ไม่ต้องออกแรง ขึ้นไปเลยครับปึ๊บ ครับอีกหนึ่งวิธี ที่ง่ายๆเหมือนกัน นะครับเราเข็นรถเดินหน้าถอยหลังมาหน่อยนึงแล้วเหยียบขึ้น อย่างนี้ก็ได้เพราะว่าโมเมนตัมของรถน้ำหนัก แรงเฉื่อยนะครับมันจะช่วย ครับนะครับ แรงเฉื่อยของรถที่มันถอยหลังมา มันก็จะมีน้ำหนักดันตัวมันเองขึ้นมาบนขาตั้งนะครับอันนี้ก็ง่ายเวลาเราจะจอดหลังรถหรือว่าที่กว้างๆครับ เราเข็นถอยมาเลยถอยมาเหยียบ ครับอย่างนี้นะครับ ง่ายนะครับง่าย ไม่ต้องกลัวว่ารถมันจะล้มไม่นู่นนะครับเพราะว่าเราเหยียบไปแล้ว นะครับนี่ดูจากด้านหน้านะครับ นี่ครับ แค่เราเหยียบลงไปเนี่ยแค่เราน้ำหนักตัวเราขึ้นไปเนี่ยรถมันก็เด้งขึ้นมาแล้ว ไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะครับ นี่ครับ หรือถ้าอย่างพี่น้องมีพื้นที่นิดนึงเราเข็นถอยหลังหน่อยนึง ขึ้น นะครับ ง่ายๆไม่ต้องกลัวว่ารถจะล้มไปนู่น ตราบใดที่เราเหยียบตัวนี้ไว้นะครับมันจะไม่ไปนู่นมันจะมาแต่ทางนี้มาทางนี้เราก็รับอยู่นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวล้ม นะครับ อันนี้ถ่ายจากด้านหน้าเนาะ นี่ครับ เสร็จแล้วเราไงยกตัวขึ้นไป รถมันก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติเพราะมันเป็นคานดีดนะครับเป็นคานดีดคานงัด นะครับ แค่นี้ครับถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวผมจะ ทำวิดีโอใหม่ๆลงไปเรื่อยๆนะครับ